สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 มีนาคม 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นการอัปเดตเรื่องความพร้อมสำหรับนักเตะภายในทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแข้งคนสำคัญในตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างทางแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน เมื่อเขาพลาดการลงสนามช่วยทีมในเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ถึงถิ่นซิตี้กราวด์ 1-0 สำหรับศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศเพราะเจ้าตัวมาโชคร้ายติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ขณะเดียวกันตัวของดาวเตะวัย 28 ปีก็พลาดการช่วยทีมชาติสกอตแลนด์ของเขาในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับทีมชาติโปแลนด์ 1-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกด้วย แต่ล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะมีข่าวดีเกี่ยวกับตัวเขาออกมา ทั้งนี้โรเบอร์สันได้หายป่วยกลับมาแล้ว และจะพร้อมช่วยทีมของสตีฟคลาร์กในเกมอุ่นเครื่องที่จะฟาดแข้งกับทีมชาติออสเตรียในค่ำคืนวันนี้ ซึ่งเจ้าตัวเป็นคนออกมายืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวของเขาเอง ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลสนับสนุนให้นักเตะทุกคนมารับใช้ทีมชาตินะ โรเบอร์สันกล่าว เขารู้ดีว่าการมาเล่นให้กับทีมชาตินั้นมีความสำคัญกับพวกเรามากมายขนาดไหน แน่นอนเลยว่าเขาอยากให้เรามีเหตุมีผล แต่เขาก็รู้ว่ามันมีความสำคัญกับพวกเราทุกคนเหมือนกับการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในทุกๆนัดนั่นแหละ และเราก็ทำตัวเองให้พร้อมลงสนามให้กับพวกเขาอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามผมคิดว่าบางทีเยอร์เก้นคล็อปอาจจะรู้สึกมีความสุขที่ผมจะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์เพียงแค่เกมเดียว ไม่ใช่ถึง 2 เกมในช่วงพักเบรกทีมชาติหนนี้ ทว่าสิ่งที่แน่นอนเลยก็คือพร้อมจะกลับไปสู่สโมสรลิเวอร์พูลด้วยความสดและพร้อมกลับไปช่วยเหลือทีมในทันที นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา และก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับสโมสรของเราด้วย แต่แม้กระนั้นผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าผมจะได้ลงสนามให้กับทีมชาติสกอตแลนด์สำหรับเกมที่เจอกับทีมชาติออสเตรียในค่ำคืนนี้ เพราะนั่นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมชาติของผมเองเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องความพร้อมสำหรับนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งนักเตะคนสำคัญของเราแต่เป็นในแนวรุกกันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นก็คือทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั่นเอง หลังจากเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บเท้าตั้งแต่เกมที่เราเอาชนะทางไบรตันก่อนจะกลับมาลงสนามช่วยทีมเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับทางอาร์เซนอลได้ อย่างไรก็ตามนั่นก็ทำให้การบาดเจ็บที่เท้าของเขากำเริบขึ้นมาอีกจนพลาดการลงสนามในเกม FA คัพที่เจอกับทาง Nottingham Forest แต่เจ้าตัวก็ยังสามารถที่จะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์เพื่อสู้ศึกฟุตบอลโลกได้ ทั้งนี้เขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงและมีส่วนสำคัญกับประตูโทนของทีมในชัยชนะเหนือทางทีมชาติเซเนกัลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วยทีมกุมความได้เปรียบก่อนกลับมาลงสนามในเกมนัดที่ 2 ตอนวันพุธนี้เพื่อลุ้นตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ทว่ามันก็มีความเป็นกังวลใจกันว่าการลงสนามในเกมนั้นจะทำให้ซาร่ามีอาการบาดเจ็บกำเริบขึ้นมาอีกครั้งแล้วหรือไม่อย่างไรหลังมีแฟนบอลของลิเวอร์พูลพยายามที่จะตั้งข้อสังเกตว่าเขาฝืนเล่นทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บ แต่ล่าสุดจากแถลงการของสมาคมฟุตบอลอียิปต์ก็ได้ยืนยันอย่างชัดเจนเลยว่ามันไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆเพิ่มเติมสำหรับนักเตะในทีมของพวกเขาก่อนเกมสำคัญกับทีมชาติเซเนกัลในวันพรุ่งนี้ เราไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมสำหรับเกมฟุตบอลโลกรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 แถลงการของสมาคมฟุตบอลอียิปต์ระบุ นักเตะที่เหลือภายในทีมทั้งหมดได้ร่วมเดินทางไปประเทศเซเนกัลและโค้ชคาร์ลอส เครอสก็ไม่มีปัญหาให้ต้องกังวลใจกับเรื่องอาการบาดเจ็บ ทั้งนี้จากคำยืนยันดังกล่าวของทีมชาติอียิปต์ก็คงพอทำให้แฟนบอลอย่างเราๆคลายความเป็นกังวลใจเกี่ยวกับอาการของซาร่าได้ว่าเขาน่าจะพร้อมกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งในเกมเจอกับวัตฟอร์ดตอนวันเสาร์นี้ เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับศูนย์หน้าของเราแต่เป็นตัวสำรองในทีมกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางดิว็อค โอริกี้ดาวยิงมหาเทพของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวกำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องการเตรียมตัวเพื่อย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจากหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้เจ้าตัวถูกจำกัดโอกาสการลงสนามช่วยทีมของเยอร์เกนคล็อปในซีซั่นนี้หลังได้ลงเล่นเพียงแค่ 14 นัดเท่านั้นในการแข่งขันทุกรายการและทำได้ 5 ประตูด้วยกัน อย่างไรก็ตามในข่าวนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับอนาคตของเขาแต่จะมาดูความโด่งดังและความเป็นที่นิยมชมชอบของเจ้าตัวในหมู่แฟนบอลที่ต่างประเทศกันบ้าง ในตอนนี้โอลิกี้กำลังไปรับใช้ทีมชาติเบลเยียมของเขาอยู่และเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับทีมชาติไอร์แลนด์ 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันทางเธียร์รี่ อองรี อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางอาร์เซนอลที่ลงสนามให้เดอะกันสเนอร์ไปมากกว่า 370 นัด และติดทีมชาติฝรั่งเศสไปมากกว่า 120 เกม ก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติเบลเยียมอยู่ด้วย ล่าสุดมันก็ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอลงในแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งแสดงให้เห็นถึงตอนที่อองลีกำลังเดินลงมาจากบันได และหยุดรอเพื่อให้แฟนบอลหนุ่มน้อยท่านหนึ่งเข้ามาขอถ่ายรูปกับตัวเขา อย่างไรก็ตามแฟนบอลท่านดังกล่าวนั้น กลับไม่ได้สนใจอะไรทางอองลีเลย และพุ่งตรงเข้าไปขอถ่ายรูปกับทางโอริกีเพื่อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกในความทรงจำของเขาแทน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตสำหรับหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเรา แต่เป็นในแผงกองกลางกันบ้าง เราต้องยอมรับกันเลยว่า ในตอนนี้มันได้เกิดกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมของนักเตะภายในทีมของเรามากมายหลายคน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับทางฟาบินโญ่ห้องเครื่องหัวใจในแดนกลางของเรา เมื่อเขาได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 157 นัดในการแข่งขันทุกรายการ นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาจาก RS โมนาโกย้อนกลับไปเมื่อปี 2018 และในซีซั่นนี้เขาก็ยิงไปแล้วถึง 6 ประตูจากการลงสนาม 35 เกม ล่าสุดในการออกมาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ฟาบินโญ่ก็ยืนยันว่ายังคงมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์และเปรยเลยว่าจะอยู่กับทีมไปจนกระทั่งครบสัญญาในปี 2026 เป็นอย่างน้อย ลิเวอร์พูลเป็นสถานที่ที่มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งเลยนะ มันไม่มีที่ไหนที่จะเล่นฟุตบอลได้ดีกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นในความคิดของผมแล้ว ผมพุ่งสมาธิทั้งหมดให้กับสโมสร ฟาบินโญ่กล่าว ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์ของผมจะเป็นอย่างไรในอีก 4 ปีข้างหน้า แต่สำหรับในช่วงเวลานี้และตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมกำลังคิดถึงก็คือเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลเท่านั้น ผมเองไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นใดเลย เพราะผมมีความสุขอย่างมากกับชีวิตการค้าแข่งที่นี่ สิ่งที่ผมต้องการจากเส้นทางอาชีพของผมเลยก็คือ การได้อยู่กับสโมสรที่สามารถแข่งขันได้ ผมอยากที่จะคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ และแน่นอนเลยว่าสถานที่ที่ดีที่สุดซึ่งจะสามารถทำแบบนั้นได้ในตอนนี้ ก็คงไม่มีที่อื่นใดนอกจากลิเวอร์พูลของเรา ไหนๆก็พูดถึงเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนสำคัญของเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูโอกาสการย้ายทีมของนักเตะในแนวรุกของเรากันบ้าง ในตอนนี้3ประสานแดนหน้าของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่ และโรเบโต ฟเมโนต่างก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้แตกต่างกัน เมื่อพวกเขาจะเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์นี้ ขณะเดียวกันนักเตะที่ย้ายเข้ามาอย่างเดียโก้โชตาก็โชว์ฟอร์มจนสามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมได้ เช่นเดียวกับทางหลุยส์ดีอาร์สแข้งใหม่ป้ายแดงคนล่าสุดที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น นั่นทำให้เป็นที่คาดหมายกันว่าเราอาจจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในอนาคตอันใกล้สำหรับสามประสานเดิมของลิเวอร์พูลซึ่งอาจจะไม่ใช่การย้ายทีมออกไปทั้งหมด แต่อาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งที่ถึงเวลาจะต้องเริ่มการถ่ายเลือดของทีม ล่าสุดทางแพตตี้เคนนี่อดีตผู้รักษาประตูของลีดส์ยูไนเต็ดที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูก็ได้ฟันธงลงมาเลยว่าหากหนึ่งใน3สตาร์ดังแดนหน้าของทีมตบเท้าย้ายออกจากสโมสรไปลิเวอร์พูลก็จะมีการทุ่มซื้อนักเตะระดับโลกเข้ามาทดแทน เกมรุกของลิเวอร์พูลในตอนนี้น่าเกรงขามเป็นอย่างยิ่งเลยนะลองดูตัวเลือกของพวกเขาสิ เคนนี่กล่าว ผมรู้ว่าสามประสานดั้งเดิมของลิเวอร์พูลยังสามารถเล่นได้อีกหลายปีและก็ไม่ใช่ว่าผมไม่ให้ความเคารพพวกเขานะแต่มันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยหนึ่งในพวกเขาออกจากสโมสรไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของมาเน่หรือฟเมโนเพราะพวกเขาไม่ได้ทำผลงานได้ดีเท่ากับเดียโก้โชตาในการแข่งขันฤดูกาลนี้และหากมันเกิดขึ้นผมก็คิดว่าคุณจะได้เห็นพวกเขาย้ายออกไปโดยที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกเข้ามาแทน จากนั้นในช่วง 5 ปีนับจากนี้คุณจะได้เห็นสามประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลที่น่าทึ่งซึ่งประกอบไปด้วยโชตา ดิอาสและนักเตะคนใหม่ดังกล่าว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ